ห้าคำนะทุกคน challenge ห้าคำหมด ที่คำที่หนึ่ง อืม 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 สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ SAYRUNG channel วันนี้เราจะมาจะทำ challenge กันทุกคน เป็น challenge ที่เราคิดเอง ทุกคนรู้จักมาม่าเผ็ดผีบอกหรือมาม่าเผ็ดมาเลเซียไหม มันฮิตเมื่อสมัยก่อนปีที่แล้วอ่ะ มันฮิตเมื่อปีที่แล้วแต่ว่ามันราคาแพงมาก เมื่อก่อนแต่ตอนนี้มันหาง่ายขึ้น สามารถหาซื้อได้ได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเราซื้อมาในราคา สี่สิบห้า บาทนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมา challenge กินมาม่าเผ็ด ผีบอกนี่ เราซื้อมาจากเซเว่นเราเพิ่งเคยกินครั้งแรกนะ มันออกมานานแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะมา challenge กันว่าเราจะกินมาม่ามาม่าหนึ่งกระป๋องในห้าคำหมดไหม มาม่าหนึ่งกระป๋องในห้าคำหมดไหมเราต้องทำให้มันหมดให้ได้ทุกคน มันเผ็ดมากเลยนะ น้ำหนักแปดสิบกรัม เดี๋ยวเราไปกินกันเลยทุกคน ทุกคนคะเราจะมาเริ่มกินกันเลยทุกคนนี่ เราไว้นูมาแล้วทุกคนดู เห็นไหมมาม่าเผ็ดผีบอก คือจะบอกว่าแปดสิบกรัมแต่ว่ามันเยอะมากเลยนะนี่ แล้วก็เรามีแค่เป็ดด้วย เป็นขนม เป็นขนมปังนี่ทุกคน เราซื้อมาจากเซเว่น แล้วก็มีน้ำ เดี๋ยวเราจะเริ่มกินกันเลยทุกคน อุ้ยมันเผ็ดมากเลย ห้าคำนะทุกคน challenge ห้าคำหมด ที่คำที่หนึ่ง อืม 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 เผ็ดมากเลย อืม ไม่รู้ทำไมเวลากินของเป็ดนั้นมันจะเลอ ตอนแรกอะ ตอนแรกคือแบบ อ่ะคำจะหมดใช่ไหมกินไปคำแรกสะดุ้งเลยทุกคน สะดุ้งเลย เผ็ดมาก เผ็ดแบบ น้ำตาไหลเลย เผ็ดแบบเผ็ดมากๆเลยทุกคน อืม อืม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เผ็ดมากๆเลยอ่ะ
มันยอดมาก
มันเผ็ดเกินไปอ่ะทุกคน นี่คำที่สองนะ อืม มันเผ็ดเกินไปอะทุกคน
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มันเผ็ดแบบ
มันยอดมาก
ระดับไหนทุกคนดู นี่เห็นไหม มันเผ็ดกว่าพริกขี้หนู มากเลยอ่ะขนาดขนาด มันเผ็ดกว่ามาม่าเผ็ดเกาหลีแบบ คูณสิบเท่าเลยอ่ะทุกคน หืม
What? What the fuck?
เผ็ดมากเลยอ่ะ มันเผ็ดเกินไปทุกคน เผ็ดแบบ มันเผ็ดเกินจริงๆ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มันเผ็ดเกินไปจริงๆคำที่สามนะทุกคน ไม่ไหว เผ็ดมากเลย เราไปเกินไปทุกคนดูปากเรา มันเผ็ดเกินไปอ่ะ เอาไปอะ ไม่ไหว ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลย ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ มันเผ็ดเกินไปอ่ะ มันเผ็ดเกินไป เอาปากจามมาแล้วทุกคนดู ปากเอง มันเผ็ดเกินไปอ่ะทุกคน ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะทุกคนเรากินต่อไม่ไหวจริงๆทุกคนดูน้ำตาเรา ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะแต่อืม เออ ไม่ไหวแล้วอ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเราด้วยนะ บ๊ายบาย